สวัสดี วัยรุ่น Case Study Phillip Johnson Glass House เล่าถึงสถาปนิกก่อนนะครับ Phillip Johnson สถาปนิกชาวอเมริกันเกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1906 และเสียชีวิตเมื่อปี 2005 เขาเนี่ยเรียนจบจากฮาร์วาร์ดนะครับ สาขาปรัชญาเนาะ ตอนจบออกมาเนี่ยเขาก็ทำงานเป็นนักวิจารณ์ นักประวัติศาสตร์ นักเขียน และเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สาขาสถาปัตยกรรมเนาะที่ Museum of Modern Art หรือว่า MoMA ในนิวยอร์กนะครับ คือหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาเขาเป็นผู้อำนวยการปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม หรือว่าจัดอีเวนต์ต่างๆเกี่ยวกับสถาปัตย์เนี่ยเยอะแยะไปหมดเสร็จแล้วเขาอินจัดๆก็เลยกลับไปเรียนต่ออีกใบหนึ่งเนาะคราวนี้ก็กลับไปเรียนสาขาสถาปัตยกรรมนะครับเสร็จแล้วเขาก็ประกอบอาชีพเป็นสถาปนิกเรื่อยมา Phillip Johnson ได้รับรางวัล Pritzker Prize นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่สูงที่สุดของสถาปนิกเนาะในปี 1979 ตอนนั้นเขาอายุ 73 ปี ซึ่งเป็นรางวัล Pritzker Prize รางวัลแรกหรือพูดง่ายๆคือเขาได้ Pritzker Prize คนแรกเลยนะครับ กลับมาที่บ้าน Glass House Glass House เนี่ยเป็นบ้านที่ Phillip Johnson สร้างเพื่ออยู่อาศัยเองนะครับคือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเขาเนี่ยมีที่ดินอยู่เป็นที่ป่าน้อย 47 เอเคอร์นะครับหรือพื้นที่ประมาณ 190,000 ตารางเมตร ก็ใหญ่อยู่ดีเนาะ
ใหญ่จัดๆต้นไม้เยอะๆ
ทีนี้ตอน Phillip Johnson เขาทำงานเป็นสถาปนิกอยู่เนี่ยเขาก็ซี้ไปซี้กับมิสแวนเดโล ก็เลยได้รับแรงบันดาลใจจากบ้านฟานเวิร์สเฮาส์นะครับที่มิสแวนเดโลเป็นคนออกแบบเองนี่แหละเขาก็เลยเอาแรงบันดาลใจเนี้ยเอากลับมาสร้างที่บ้านของเขาเองคือ Glass House ที่ฮาคือ Glass House สร้างเสร็จก่อนบ้านของมิสแวนเดโลซะอีก พอเขาเอามาออกแบบบ้านตัวเองเนี่ยเขาก็อยากให้บ้านตัวเองเนี่ย take view ได้ 360 องศาเลยนะคือบ้านเขาอยู่กลางป่านะครับแล้ววิวเขาสวยวิวเขาดีมากเขาเลยอยากเอาธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวบ้านให้ได้มากที่สุดมองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นไม้เห็นแต่วิวเขาเลยเลือกใช้วัสดุกระจกเป็น enclosure ของบ้านนะครับแล้วก็พยายามให้พื้นที่ภายในเนี่ยมีผนังทึบให้น้อยที่สุดมีแค่ส่วนห้องน้ำที่เป็น private มากๆเป็นผนังก่ออิฐทึบนะครับพอผนังมันโล่งปุ๊บเนี่ยก็มีการจัดผังเป็นแบบ Open Plan ซึ่งเป็นหลังแรกๆในยุคนั้นเลยนะครับการจัดผัง Open Plan เนี่ยหมายถึงว่าไม่มีผนังกั้นเป็นผังโล่งๆเขาก็เลยใช้เฟอร์นิเจอร์และ object ต่างๆในการกำหนด boundary หรือขอบเขตของพื้นที่อธิบายแบบก่อนนะตรงนี้คือทางเข้าเดินเข้ามาปุ๊บทางขวามือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำตรงข้ามกับห้องน้ำเป็นเตาผิงเดินตรงต่อไปอีกจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขกทางด้านขวามือจะเป็นพื้นที่นอนติดกับพื้นที่นอนก็เป็นพื้นที่ทำงานนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยเห็นเคาน์เตอร์ยาวๆแบบนี้ก็เป็นพื้นที่ทำอาหารหรือพื้นที่ครัวนั่นแหละตรงข้ามกับพื้นที่ครัวก็คือพื้นที่กินข้าว
ยังมีประติมากรรมต้นไม้ภาพวาดตู้เสื้อผ้าอีกด้วย
ดูจากส่วนนอนเนี่ยถูกกั้นจากส่วนนั่งเล่นด้วยตู้เสื้อผ้าและก็งานจิตรกรรม ส่วนนั่งเล่นถูกแบ่งขอบเขตให้ชัดเจนด้วยพรม ต้นไม้และประติมากรรมในบ้านของเขาทำหน้าที่เพิ่มบรรยากาศภายในและแบ่งพื้นที่รับประทานอาหารออกจากพื้นที่อื่นๆ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยหันหน้าเข้าสู่พื้นที่ภายใน เพื่อเก็บซ่อนข้าวของต่างๆ ไม่ให้ไปรบกวนการใช้งานจากพื้นที่ภายใน ส่วนพื้นที่ทำงานเนี่ยถูกจัดไปอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่นอนที่เป็นพื้นที่ส่วนตัว ทั้งการจัดผังและการใช้วัสดุกระจกนะครับ ล้วนส่งเสริมความคิดที่ต้องการให้ธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวบ้าน ให้พื้นที่ภายในใกล้ชิดกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด และในรายละเอียดต่างๆ ก็มีการแบ่งสัดส่วนความเป็นส่วนตัวของพื้นที่ได้อย่างชัดเจน โดยที่ใช้ผนังน้อยที่สุด บ้านเขาที่ของเขาเอง ความเป็น privacy เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องคำนึงถึงมาก แต่ทำไงได้อะเขาเป็นคนดังใช่ไหม เขาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีแขก มีญาติโยมมาหาเขา จะให้แขกเขามานอนด้วยกัน มันก็ยังไงยังไงอยู่นะ ก็เลยสร้างเรือนรับแขก ทึบ ตึ๊บเลย <laughs> คือบ้านเขาโปร่งจัดๆโปร่งมากๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าบ้านแขกก็โปร่งสู้กับเขาเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันรบกวนความเป็นส่วนตัวของกันและกันเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้บ้านแขกของเขาทึบไปซะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเห็นกันมากเกินไป เดี๋ยวจะโจ่งครึ่ม ก็จะเห็นได้ว่าถึง Glass House เนี่ยจะเปิดโล่งขนาดไหนก็ตามนะครับ บ้านก็ยังคงต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่ดี แต่สถานการณ์ของแต่ละที่ตั้งแต่ละความต้องการของผู้ออกแบบผู้อยู่อาศัยก็แตกต่างกันออกไป ทำให้ผลลัพธ์ของการออกแบบก็แตกต่างกันด้วยเนาะ ในบ้านหลังนี้นะครับ เราจะเห็นแนวความคิดของการเปิดโล่งเพื่อนำพื้นที่ธรรมชาติเข้ามาสู่ภายในได้อย่างรุนแรงมาก เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่นำมาสู่การใช้กระจกเพื่อเป็นกรอบล้อมของบ้าน และพื้นที่ภายในให้เกิดผนังน้อยที่สุด เราจะเห็นการถ่วงน้ำหนักในรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับ เช่นความเป็นส่วนตัว การใช้งาน การแบ่งสัดส่วนพื้นที่ ทิศแดด แสง ก็คือว่าไม่ใช่จะเอาแต่ใจจะเปิดโล่งอย่างเดียว มันถูกคิดในประเด็นอื่นๆด้วยนะครับ มันมีการตอบคำถามของการออกแบบในรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเนาะ ที่เกี่ยวข้องกับการอยู่อาศัยควบคู่ไปกับความต้องการของนักออกแบบด้วยเนาะ แล้วในอาณาเขตของบ้านเขานะครับ มันก็มีอาคารหลังอื่นๆอยู่อีกเนาะ นอกจากบ้านเขากับบ้านแขกเนี่ย มีมิวเซียม มีห้องสมุด มีพื้นที่แสดงหอศิลป์ต่างๆเนาะ เขาก็สร้างไปเรื่อยๆกระจายอยู่ทั่วบริเวณพื้นที่ของเขาเนาะ จบแล้ว Glass House Phillip Johnson ใครจะเอาแนวความคิดนี้ไปออกแบบบ้านในประเทศไทยก็ต้องคิดหน่อยนะครับ บ้านเรามันร้อนเนาะ แดดมันแรง <laughs> หวังว่าจะมีประโยชน์ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ สวัสดี